บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดนะผมหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี สวัสดีแม่น้ำโขงนะครับผม น้ำเยอะมากนะ เอฟ ซี หากินข้าวก่อนครับผมมาทำพาสปอร์ตครับ เอฟ ซี วันนี้นะครับผมพี่น้อง คนก็หลายๆนะครับโอ้แม่น้ำโขง เอฟ ซี เนาะ โอ้กว้างใหญ่ไพศาลนะครับผม น้ำเยอะจัง เออนะครับผม นั่นไปฝั่งลาวนะครับ เอฟ ซี พอดีมาหากินข้าวครับพี่น้องกินข้าวนะครับผม แต่ว่า หากินข้าวก่อน หากินข้าวหิวข้าวแล้วนะครับผมเพราะว่าคิวยาวสุดเหลือเกินทำพาสปอร์ตนะครับผม นี่ครับ แม่น้ำโขงนะครับผม เดี๋ยวจะว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขง นะครับผม โอ้แม่น้ำโขง ช่างกว้างใหญ่ไพศาลเสียเหลือเกินครับผม
ด้านล่างหรือไม่ไปหากินข้าวตลาด
ครับ เนี่ยโกโกไลเอ็กกี้ซียูในโพธินะครับผมมาวันนี้นะครับ
เพราะเราเป็นยูทูบ
เออ
เราอยู่เฉยไม่ได้เราต้องถ่าย
ยูทูบตัวไทยอย่างเดียวนะครับผม
ยูทูบมันอยู่ในสายเลือดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะพาไปดูริมโขงพี่น้อง
เออ เห็นอะไร
อะไรนี่
อะไรไปคลิปทั้งหมด
โอ้นี่คือเวทีบ่นี่
นะ
ไม่มันเป็น นครพนมเขาจะมีจัดงาน
เหรอ
ก็
เฮ้ยนี่ไงตรงที่เราไปถ่ายคลิปวันนั้นน่ะ
เปิดไฟ สวยๆน่ะ
ไหน
ใครมาด้วยวะ
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ผมไม่ได้มา
เออจะไม่ได้มา
เออ
นี่ตรงนี้นะ เอฟ ซี วันนั้นน่ะจำได้เห็นคุ้นๆนี่
อันนี้มีรูปปั้นน้องไก่
เฮ้ย
ด้านล่างนี่มีตลาดเยอะเลยดิ
เหรอ
ข้างล่างนี่
เหรอจริงเหรอ
ที่เรายืนอยู่นี่อยู่
ทางนู้นตลาดทางนู้น
น่ะอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ่า
เหรอ
ตลาดเยอะเลย
ตลาด
มีเหรอ
ของกินเยอะมากเลยด้านล่างน่ะ
มีเหรอ
ใช่ ผมมีประสบการณ์สูง
อ้าว โอ้น้ำมา
ตลาด
ตลาดที่ผมบอกนะอยู่ข้างล่างแล้วแล้วตอนนี้มีไหม
ด้านล่างตลาดเยอะแยะเลย นี่นี่
ไปเดินดูกัน
เราไปกินข้าวกันดีไหมผมหิวข้าวแล้วนะ
พูดแบบโบราณเลยเลย
นะ
บทเรียนแน่เลย
ฝนตกเนาะ
บทเรียน
ในยุค
ย้อนยุคแน่เลยสมัยโบราณ
เออ
โอ้โหได้ทางคุณกันหลายทางคุณน่ะ มองทางหอนาฬิกาเรื่องผ่าน
เห็นเห็นฝั่งลาวแล้วอย่าข้ามไปฝั่งลาว
หัวใจคิดถึงเรา
ไม่ นะ แค่น้ำกั้นใช่ไหม โอเคนะผมครับ
หัวใจของเราถูกแม่น้ำกั้นกลาง
โอ้แต่แล้วเอกกี้หนักกว่าเพื่อนนะเมื่อวานนี้
อืม
เอกกี้บอกว่าจะทำพาสปอร์ตสิบปีเลยเอกกี้
เมียก็เฮ็ดร้อยปี
โอ้ยมันต้องมาเลย
ทำร้อยเลยเหรอมัน
สิบปีสิบปีพันห้า
โอ้นะครับผม
มันมันสูงสุดละมั้งสิบปีใช่ไหม
เออนั่นแหละ ขอเอกกี้ก็เลย
มีพาสปอร์ตตลอดอายุไหม
ไม่ดูดิ
บ่มีมีอยู่ไทยนี่ไง
เออ อืมเนาะ
พาสปอร์ตตลอดอายุ
เออ
อยู่ไม่อั้น
ก็
ยันตาย
เหรอ เออวันนี้มีพาสปอร์ตกับเขาเหมือนไม่คิดว่าชาตินี้จะมีพาสปอร์ต
ไม่คิดว่าชาตินี้จะมีพาสปอร์ต
เอ่อพาชนี้จะมีพาสปอร์ตเห็นคือว่าพาสปอร์ตพาสปอร์ต
มันเป็นยังไง
เออมันเป็นยังไง วันนี้ก็มีกับเขาแล้ว เอฟ ซี นะ
โอ้มาแล้ว
คือว่าก็
ก็รวม
ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเราเนี่ยนะ ถึงแม้ว่าไปไม่ไกลก็ยังมีพาสปอร์ตเหมือนกัน โอเคนะผม นี่ฝากไว้แค่นี้นะครับผมรอสวัสดีครับ